สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันเข่า ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ รักกันแน่ๆกดแช่ๆกดนานๆกดยันๆกดเยอะๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่านางจำเลยที่2นะคะ จะตอบคำถามยอดฮิตในคดีที่ตนและผัวตกเป็นจำเลยที่1ที่2ในข้อหาฆ่าหลานตัวเอง ซึ่งมีโทษหนักถึงประหารชีวิตนะคะ เขาจะตอบคำถามยอดฮิตว่าอย่างไรไปฟังกันค่ะ
ป้าลง TikTok ก็มีคอมเมนต์คำถามมาเยอะนะ ทำไมถึงมันดีขึ้นมันดีขึ้นอะไรประมาณนี้ทำไมมันเป็นอย่างนี้ล่ะ จากคนมีฝาบ้านทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะ เป็นคำถามที่ ยอดฮิตมาก เป็นเพราะเรารู้จักทำมาหากินค่ะทุกคน
จริงเหรอคะที่คุณดีขึ้นดีขึ้นมีเงินร่ำรวยขึ้นมา มีฝาบ้านขึ้นมามีที่ดินมีอะไรอย่างเงี้ยเป็นเพราะว่าคุณรู้จักทำมาหากินเหรอคะ คุณเพิ่งมารู้จักทำมาหากินหลังจากที่ตกเป็นจำเลย ตกเป็นผู้ต้องสงสัยหลังจากที่หลานของคุณเสียชีวิต ก่อนหน้านั้นคุณไม่รู้จักทำมาหากินใช่ไหมคะถึงไม่มีฝาบ้านอยู่มาเป็นสิบสิบปีเนี่ย ไม่มีอะไรเลยเสื่อผืนหมอนใบจริงๆไม่มีอะไรเลยแสดงว่าแต่ก่อนไม่รู้จักทำมาหากินใช่ไหมคะ ต้องรอให้หลานตายซะก่อนถึงจะอุ๊ยหลานตายฉันจะต้องทำมาหากินฉันจะได้มีฝาบ้านเพิ่งนึกได้ตอนหลานตายเหรอคะ จริงเหรอ เพิ่งมานึกได้ว่าต้องรู้จักทำมาหากินหลังจากที่หลานตายแล้วใช่ไหม คุณถึงมีอะไรทุกอย่างหลังจากที่หลานสาวของคุณเสียชีวิตบนภูเหล็กไฟ แล้วคุณกับผัวคุณ ตกเป็นผู้ต้องสงสัย ตอนนี้ตกเป็นจำเลยในคดีฆ่าหลานตัวเอง คุณเพิ่งมารู้จักทำมาหากินใช่ไหม
โอกาส มันมีมาให้ทุกคน อยู่ที่ว่าเราจะ ใช้โอกาสนั้น ทำให้ตัวเอง ไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดเลย หรือว่าจะใช้โอกาสนั้น ทำให้ตัวเอง ลุกขึ้นมาและเดินหน้าต่อไป มันอยู่ที่ตัวเราเองค่ะ บางคนบอกว่าเจอเรื่องแบบนั้น อยู่ไม่ได้ยังไงแบบนี้ บางคนบอกว่ารวยล้นฟ้า เพราะว่า จาก เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น อยู่ดีกินดีมาได้ขนาดนี้ เพราะ เด็กคนหนึ่ง อันนี้ ก็ไม่ได้ปฏิเสธสักทีเดียว แต่ ก็ต้องฟังบ้างว่า คุณบอกว่าหลายคนที่เขา มีคำถามนี้ออกมาว่า ได้ดีเพราะว่าหลานเสีย แล้วทำไมไม่ถามว่า เรามีคดีเพราะหลานเสียด้วยล่ะ
แน่ใจเหรอคะว่าโอกาสแบบนี้มันจะมีกับทุกคน โอกาสได้ฆ่าหลานแล้วรวยเนี่ย มันจะมีกับทุกคน คุณพูดเหมือนกับว่าคุณรู้จักใช้เป็นคนที่รู้จักฉกฉวยโอกาส อันนั้นจริงค่ะ อันนั้นจริงถ้าเป็นคนอื่นที่เขามีฮิริโอตัปปะที่เขาละอายต่อบาปเขาคงไม่ลุกขึ้นมาเชิดหน้าหน้าด้านๆได้อย่างพวกคุณหรอก ฉันรวยเพราะฉันรู้จักทำมาหากิน ฉันมีขึ้นมาเพราะฉันรู้จักทำมาหากิน คงไม่มีใครหน้าหนาหน้าด้านได้ขนาดนี้นะคะ แต่คุณเป็นพวกรู้จักฉวยโอกาส และรู้จักหาผลประโยชน์ รู้จักกอบโกยเข้าตัวเอง เห็นจากการที่คุณรู้จักขอทานออนไลน์ เห็นจากการที่คุณรู้จักบีบน้ำตา เห็นจากการที่คุณรู้จักหลอกเอาพ่อเอาพี่เอาน้องเอาใครมาใช้ก็ได้ เพื่อจะให้เกิดเป็นเงินเป็นทองขึ้นมา เอากระทั่งความตายของคนที่เคยเป็นขี้ข้าคุณ มาพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส อันนี้เป็นสิ่งที่คุณมีความสามารถกันมากจริงๆค่ะ ผู้หญิงคนหนึ่งพี่สาวของขี้ข้าคุณคนหนึ่งป่วยปางตายอาจจะต้องตัดแข้งตัดขาอาจจะต้องเสียอะไรไปหลายๆอย่าง คุณพลิกวิกฤตตรงนั้นให้มา ขายของให้ตัวเองได้ โดยที่คุณไม่ต้องเสียอะไรเลย เอาแค่ค่าคอมมิชชั่นไปช่วยเขา ยังไงคอมมิชชั่นคุณต้องจ่ายอยู่แล้ว แค่เอาคอมมิชชั่นไปช่วยเขา แต่คุณเอาความเจ็บไข้ได้ป่วยความน่าสมเพชเวทนาของผู้หญิงคนนี้มาโปรโมทขายของ คุณเอาน้ำตาของพ่อไปโปรโมททำโปรขายของ บ้านเพื่อพ่อทำเพื่อพ่อ โปรเพื่อพ่อ ใครเป็นใครตายใครอะไร คุณรู้จักพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้หมด จะช่วยคนนั้นทีจะช่วยคนนี้ทีก็เปิดโปรขายของ เปิดโปรขายของตลอดเวลาค่ะ คุณรู้จักฉวยโอกาสตรงนั้นอันนี้จริง แต่ถามว่าโอกาสได้ฆ่าหลานเนี่ย มันมีกันทุกคนเหรอ ไม่หรอกค่ะ แต่มีบางคนที่มีโอกาสนี้แล้วรู้จักใช้โอกาสที่ตกเป็นจำเลยในคดีฆ่าหลาน เอามากลายเป็นโอกาสให้กับตัวเองมีฝาบ้านมีความร่ำรวย กอบโกยความสุขสบายให้เข้ากับตัวเองให้มากที่สุด โดยไม่ได้มีความละอายเกรงต่อบาปหรืออะไรเลย กลับคิดว่าตัวเองรวยมานั้นเพราะตัวเองรู้จักทำมาหากิน อีกอย่างหนึ่งคุณบอกว่าที่มาถามว่าคุณมีกินมีอะไรพ่อหลานเนี่ย ไม่พูดบ้างเหรอว่าคุณก็มีพอดีพ่อหลานเหมือนกัน คุณมีกินพ่อหลาน เพราะคนสงสาร ว่าคุณตกเป็นจำเลยในคดีฆ่าหลาน อยากช่วยคุณ คิดว่าคุณเป็นแพะกัน แต่ที่คุณมีคดีไม่ใช่เป็นเพราะหลานค่ะ ที่คุณมีคดีเพราะผัวคุณ เพราะตัวคุณตอบคำถามไม่ได้ คุณสองคนผัวเมียมีคดีเพราะตัวคุณเองสองคนค่ะ เพราะคุณตอบคำถามไม่ได้เพราะคุณไม่น่าเชื่อถือ เพราะคุณบอกไม่ได้ว่า ไทม์ไลน์ที่บกพร่องไปทำอะไรกัน คุณไม่มีการยืนยันแล้วคุณมี หลักฐานมันมีหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ที่ยืนยันว่าคุณต้องเกี่ยวข้องกับความตายของหลานแน่ๆดังนั้นเนี่ยไม่ใช่เป็นคุณมีคดีไม่ได้เป็นเพราะหลานเป็นเพราะเจ้าหน้าที่เขาสืบเขาสอบเขาสงสัยคุณและเขาสืบเสาะจนพบหลักฐานคุณถึงมีคดีค่ะในส่วนคดีอื่นไม่ว่าจะเป็นรุกป่าตัดไม้อะไรนั่นเป็นความโลภโมโทสันของคุณสองคนผัวเมียเป็นความมักใหญ่ใฝ่สูงของคุณสองคนผัวเมียโดยตรงไม่เกี่ยวอะไรกับหลานที่ตายเพราะฉะนั้นอย่าเอาแต่โทษคนอื่น โทษตัวเองบ้าง ว่าคุณทำตัวอย่างไรคุณไปให้การอย่างไรคุณตอบคำถามอย่างไร ถึงมีพิรุธถึงทำให้เขาสงสัยจนกระทั่งมาหาหลักฐานบางอย่างเจอและพบว่ามันยิ่งน่าสงสัยมากขึ้นไปอีกว่าคุณมีเส้นผมเส้นขนเหล่านั้นในจุดนั้นตรงนั้นได้อย่างไร ตัวคุณเองต่างหากค่ะทำให้ตัวเองมีคดีไม่ใช่น้องชมพู่อย่าโทษคนตายค่ะ อย่าเลวถึงขนาดนั้นอย่าเหี้ยถึงขนาดนั้น คุณสองคนผัวเมีย ทำให้ตัวเองมีคดีไม่ใช่น้องชมพู่
คนที่ พูดคำนี้อยู่ตลอด คือเห็นในคอมเมนต์ได้หลายครั้งนะแต่ว่าใน YouTube จะไม่ค่อยมีหรอกนะป้าลงใน TikTok ลงในอะไรพวกเนี้ยในเฟซในอะไร ก็มี ส่วนมากก็จะบอกว่าได้ดีได้ดีร่ำรวยมีหน้ามีตามีอะไรดีขึ้นอ่ะ เพราะว่าหลานตัวเองเสีย แต่คุณก็ต้องมองด้วยว่า จากเหตุการณ์ที่หลานเราเสีย เราเจอคดีที่ มันถึงขั้นประหารชีวิตเลย ซึ่งเราก็ไม่ได้กระทำ
ถ้าผัวคุณไม่ไปให้การสับสน ให้การแต่ละครั้งในคำถามเดียวกันไม่ตรงกัน ถ้าผัวคุณไม่ไปโผล่ในสวนยาง ตรงหน้าบ้านในเวลาที่ก่อเหตุได้ถ้าไม่มีคนเห็นผัวคุณในจุดที่ คาดกันว่า น้องชมพู่ถูกเอาไปซ่อนไว้ตรงนั้น ถ้าไม่พบเส้นผม ที่เราพบข้างศพน้องชมพู่มาตกอยู่ในรถของผัวคุณถ้าไม่พบเส้นหมอยที่เราพิสูจน์แล้วว่าเป็นหมอยของคุณ ตกอยู่ใกล้ที่เกิดเหตุ คุณคงไม่ถูกสงสัยคุณคงไม่โดนคดี คุณไม่ได้โดนคดีเพียงเพราะว่าหลานเสียชีวิต แต่คุณโดนคดีสองคนผัวเมียเป็นเพราะว่าคุณมีพิรุธ คุณไม่สามารถอธิบายให้คนอื่นเคลียร์ใจได้ว่า คุณอยู่ที่ไหนทำอะไรในช่วงเวลาที่เกิดเหตุ คุณไม่กล้าดื่มน้ำสาบานมันบ่งบอกว่าคุณกลัวคำสาบาน คุณกลัวคำสาบานที่บอกว่าหากใครรู้เห็น เรื่องความตายของน้องชมพู่ขอให้มีอันเป็นไปครอบครัวพินาศชิบหายคุณไม่กล้าดื่มน้ำสาบานเพราะคุณรู้เห็นหรือเปล่า คุณถึงกลัวน้ำสาบานอันนั้นทำไมคนอื่นเขาดื่มแต่คุณไม่กล้าดื่ม คุณหาเหตุผลร้อยแปดพันประการจะไม่ดื่มน้ำสาบาน แต่คุณไปสาบานร้อยเอ็ดเจ็ดย่านน้ำ คุณต้องทำทุกอย่างเพื่อที่จะกลบคำสาบานนั้นไม่ว่าจะเป็นเคี้ยวถ่านปักธูปกลับหัวแต่เวลาคุณไปวัดหงส์ คุณหลอกให้คนอื่นเชื่อว่าคุณจะไปสาบานในวัดที่ถือว่าศักดิ์สิทธิ์มาก วัดที่เชื่อถือกันว่ามีความศักดิ์สิทธิ์มาก ในเรื่องของคำสาบานคุณไปคุณกลับไม่กล้าสาบานไปขอพรเฉยๆคุณมีพิรุธหลายอย่างถ้าคุณตกเป็นจำเลยในคดีนี้ คุณโดนคดีไม่ใช่เป็นเพราะว่าหลานคุณเสียชีวิตแต่เป็นเพราะว่าคุณมีพิรุธมากและมีหลักฐานหลายอย่างพอยืนยันพอเชื่อได้ว่าคุณน่าจะเกี่ยวข้องกับความตายของหลานค่ะ
เวลาจะพูดจะเม้นอะไรเนี่ยจะอะไรเนี่ย คือคุณต้องมอง ความเป็นกลางไว้ด้วยล่ำนะลูกครับ คุณต้องมองความเป็นกลางไว้ด้วยนะเวลาจะถามอะไรหรือว่าจะพูดอะไรให้ใคร มันจะมีอยู่สองทางแบบเนี้ยคำถามบ่อยมาก จนป้าเขียนคำถามไว้ เขาเรียกว่าคำถามยอดฮิตในคดีลุงพล
คุณวิงวอนให้คนอื่นตั้งคำถามหรือคอมเมนต์ให้อิงความเป็นกลางไว้บ้าง แต่คุณจำได้ไหมคะ ตอนที่น้องชมพู่เสียใหม่ๆตอนที่เริ่มสืบเสาะหาคนร้าย น้องสาวคุณน้องเขยคุณพ่อแม่ของน้องชมพู่โดนอะไรจากคนฝั่งคุณบ้าง โดนด่ายังไงบ้างหาว่าฆ่าลูกหาว่าเอาลูกไปเรียกค่าไถ่แล้วพลั้งมือทำให้ลูกตาย ทำทั้งหมดเพื่อต้องการเงินบริจาค คุณเห็นความเป็นกลางตรงนั้นไหมคะ แต่คุณนั่งนิ่งเงียบหุบปากเงียบ ไม่พูดอะไรสักคำหนึ่งเขาด่าหลานสาวคนโตของคุณด่าเสียหาย คนของคุณ ด่าเขาอย่างนี้คุณไม่ไปบอกเลยเป็นกลางหน่อยสิอย่าด่าหลานฉันเลยหลานฉันไม่รู้เรื่องคุณไม่เคยพูดเลยค่ะ คุณไม่เคยพูดเลย ตอนที่เขาด่า แม่คุณ คุณไม่วิงวอนขอความเป็นกลางให้แม่คุณเลย ตอนที่คุณมาวิงวอนขอความเป็นกลางว่าจะพูดอะไรจะถามอะไรจะคอมเมนต์อะไรให้อิงความเป็นกลางไว้หน่อย แล้วพวกคุณล่ะตอนคุณเล่านิทานไอ้นิทานห้าซองชาติชั่วนั่นน่ะคุณมีความเป็นกลางไหม ตอนที่คุณกับผัวคุณพูดว่าน้องชมพู่เป็นลูกที่พ่อแม่เขาไม่ต้องการเนี่ยตายไปสักก็จะเป็นไรไปละจะไปเรียกร้องอะไรในเมื่อก็ไม่ได้อยากได้อยู่แล้วคุณมีความเป็นกลางไหมคะ ตอนที่คุณเล่าเรื่องน้องคุณไปทำแท้งอย่างนู้นอย่างนี้คุณเป็นคนพาไปทำแท้งเนี่ยคุณมีความเป็นกลางไหมคะถามหน่อย ตอนที่คุณเล่าเรื่องถึงบ้านป้าถอนบ้านยายจำลองอย่างนู้นอย่างนี้ บ้านคนนู้นบ้านคนนี้คุณเล่าเป็นนิทานน่ะความเป็นกลางคุณอยู่ตรงไหน ถามหน่อยค่ะ ตอนนี้คุณมาเรียกร้องขอความเป็นกลาง สิ่งที่เขาถามคุณน่ะดิฉันว่ากลางมากแล้วนะ เขาถามแค่ว่าคุณมั่งมีคุณรู้หรือเปล่าว่าคุณมั่งมีได้มาจากอะไร ที่เขาถามอย่างนั้นที่เขาไม่ที่คุณบอกว่าไม่เป็นกลางที่เขาถามเพราะว่า พวกขี้ข้าของคุณชอบไปอวดว่าเป็นเพราะบารมีของคุณสองคนผัวเมียคุณถึงมีมาจนทุกวันนี้ ซึ่งไม่ได้ดูเลยว่าคุณมีคุณเองคุณยังยอมรับว่าคุณไม่ปฏิเสธว่าคุณมีมาได้เป็นเพราะหลานตาย แต่พวกขี้ข้าคุณไปพูดอีกอย่างหนึ่งเขาเลยต้องมาตั้งคำถามที่คุณว่าคุณรู้ตัวไหมว่าทุกวันนี้ที่คุณอยู่ดีมีแหงกินกัน อิ่มหนำสำราญลูกคุณมีนู่นมีนี่แดกหากันดีๆเนี่ย ลูกคุณตัวคุณรู้หรือเปล่าว่า มีขึ้นมานี้เพราะใครเพราะอะไร ลูกคุณรู้หรือยังว่าน้องตายไปแล้ว เวลาเขาตั้งคำถามคุณคุณอยากให้เขาถามแบบอิงความเป็นกลาง แต่เวลาคุณเล่านิทานเหี้ยๆของคุณเนี่ย คุณไม่มีความเป็นกลางเลยนะคะ นิทานชาติชั่วจริงๆเลย
จริงๆว่าจะไม่เอามาถามในตอนนี้นะว่าจะ มีโอกาสดีๆ จะได้ทำคลิปคำถามยอดฮิต รวมทั้งหลายๆคนด้วย เวลามองเราเนี่ยเห็นเรารู้สึกว่ามีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น แล้วก็จะพูดกันในกระแหนแล้วก็จะพูด เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เสียดสีอะไรไปพวกเนี้ย แต่ก็ถึงยังบอกว่า อย่ามองข้างเดียวเหรียญมีสองด้าน แน่พูดบ่อยเหรียญมีสองด้านมือยังมีสองด้านเลยหน้ามือกับหลังมือ
ค่ะ คุณรู้ดีว่ามือมีสองด้าน มีหน้ามือกับหลังมือ คุณคงโดนมาแล้วทั้งสองด้านใช่ไหม ถึงต้องยกตัวอย่างว่ามือมีสองด้าน แล้วตีนล่ะคะ แล้วตีนล่ะ คุณโดนไหน หน้าตีนหรือหลังตีน ถ้าหน้าตีนนี่ก็จงเป็นการถีบค่ะ เป็นการโดดถีบ ถ้าหลังตีนนี่ก็น่าจะเป็นการเตะ สันแข้งก็มีหลายด้านนะคะ สันนอกกับสันใน คุณโดน ด้านไหน เหรียญมีสองด้าน คุณรู้จัก พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส อันนั้นใช่ เหรียญมีสองด้าน อันนั้นก็ใช่อีกเหมือนกัน แต่คุณมองอยู่ด้านเดียวคุณน่ะ คุณมองแต่ด้านของตัวเอง คุณมองแต่ด้านของตัวคุณเอง โดยที่ไม่ได้มองว่าแล้วคนที่เขาสูญเสียล่ะ เขามีสิทธิ์ไหมที่จะเรียกร้องหาความยุติธรรมให้ลูกเขาที่เสียชีวิตไป เขามีสิทธิ์จะตั้งคำถามไหม มีค่ะ คุณยังมานั่งตอบคำถามที่คนถามได้เลย เขาก็มีสิทธิ์ที่จะถาม ที่จะตอบเหมือนเหมือนกัน เหรียญมีสองด้าน มือมีสองด้าน แล้วก็มีสองมือ ตกลงคุณโดนซ้ายโดนขวาหน้ามือหรือหลังมือ ตีนก็เหมือนกันค่ะ ตีนซ้ายหรือตีนขวา สันแข้งเหมือนกันค่ะ สันนอกหรือสันในที่คุณโดนผัวประเคนเข้าไปน่ะ โดนผัวประเคนจนหลงไหลสักขนาดนี้ ขาดรสตีนผัวไม่ได้
คือคำถามยอดฮิตมาก ใช่ค่ะจะเรียกว่าทุกขลาภก็ได้ แต่ถ้า เขาเรียกว่าอะไร มันก็ไม่แน่นะถ้าเกิดกับบางคนที่ เขาเรียกว่า ไม่มีจิตใจที่จะ เอางี้ดีกว่าสมมุติ นะ สมมุติถ้าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นกับคนที่เขากระทำจริงๆสมมุตินะ คุณคิดว่าเขาจะมีกระจิตกระใจ มาทำกิจกรรมแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำอีกปี2ปี3ปีไหม
คุณกำลังบอกว่าที่คุณเชิดหน้าอยู่มาได้มันเป็นบทพิสูจน์ว่าคุณเป็นคนบริสุทธิ์เหรอคะไม่จริงค่ะ ดูหลายๆคดีสิ แอมไซยาไนด์ ยังไม่ยอมรับเลยว่าตัวเองทำยังเชิดหน้าอยู่ได้ อีเปรี้ยวหั่นศพ ศาลตัดสินแล้วก็ยัง โดนจับแล้วก็ยังเชิดหน้าอยู่ได้ มันมีพวกที่มีจิตใจด้านชา เป็นอาชญากรโดยกำเนิดโดยพฤติกรรมโดยสันดานเป็นฆาตกรโดยสันดานเนี่ย มันเชิดหน้าอยู่ได้ค่ะคนผิดที่ไม่เคยยอมรับความผิด ผัวคุณน่ะเป็นอย่างนั้นเห็นค่ะเชิดหน้าอยู่ได้ทุบหลังนักข่าวยังตอแหลบอกว่าไม่ได้ทุบเหตุการณ์มันชุลมุนภาพมันทำให้ดูเหมือนอย่างนั้นดูความเหี้ยของผัวคุณสิ ตอแหลหน้าด้านๆยังทำได้น่ะ เรื่องแค่นี้ยังตอแหลแค่เรื่อง ทำร้ายร่างกายเบาๆไม่ได้สาหัสอะไรยังต้องตอแหลยังไม่เคยยอมรับความผิดไม่ขอโทษเขาสักคำหนึ่งไม่ยอมขอโทษเขา แล้วคิดดูสิว่าถ้าฆ่าหลานไปจริงๆเนี่ย มันต้องทำทุกวิถีทางที่จะเชิดหน้าอยู่ได้เพื่อที่จะบอกว่า ฉันไม่ผิดฉันไม่ผิดเห็นไหมถ้าฉันเชิดหน้าอยู่ได้แปลว่าฉันไม่ผิด มันมีไอ้เหี้ยไอ้สารเลวแบบนี้เยอะอยู่เหมือนกันนะคะเอาดูคดีครูจอมทรัพย์สิ เข้าคุกไปแล้วนะคะออกมายังพยายาม โกหกพกลมเชิดหน้าเพื่อที่จะทำให้ตัวเองพ้นมลทิน จริงๆให้ได้แล้วในที่สุดก็กลายเป็นว่าต้องกลับไปติดคุกอีก ทั้งที่ได้รับอภัยได้รับการออกมาแล้วนะคะ ยังพยายามที่จะโกหกพกลมยังพยายามที่จะเชิดหน้าว่าฉันไม่ได้ทำฉันไม่ได้ทำฉันไม่ได้ทำ มันมีนะคะไอ้พวกคนที่มีสันดานแบบนั้นเนี่ยอย่างครูจอมทรัพย์นี่ไงอย่างผัวคุณนี่ไง ทำผิดไปแล้วไม่เคยยอมรับ คุณรู้อยู่แก่ใจดีว่าเขาเคยตบตีกระทืบคุณยังไงเขาเคยยอมรับไหมคะว่าเขาทำถามหน่อย
สมมุตินะ สมมติว่าเรื่องนี้มันไม่ได้เกิดกับป้ากับลุง แต่ว่านะคะ คือลักษณะเดียวกันนี่แหละ แต่บังเอิญว่า มันมืดใช่ไหม ตรงนี้อยู่ตรงไหนลานปู่ตรงนี้ไม่มีไฟนะคะไม่มีไฟ สมมติว่า เขาคนนั้นเนี่ย ได้โอกาสเหมือนป้ากับลุงนี่แหละ ได้โอกาสเป็นป้ากับลุงแต่ว่า ความจริงแล้วเขาทำผิดจริงๆ คุณก็ลองใช้ความรู้สึกนึกคิด ของคนที่มีความคิดเนี่ยออกมาคิดดูว่า คนที่ มีอะไรที่มันติดอยู่ในใจหรือว่าในความรู้สึกหรืออะไรพวกเนี้ย เขาจะทำทุกอย่างได้แบบ สบายอกสบายใจหรือว่าไม่ติดขัดอะไรเลย ได้เลยไหม
แปลกเนาะคุณใช้คำว่าได้โอกาสเหมือนป้าลุงคือได้โอกาสเป็นฆาตกรเหรอคะ ได้โอกาสเป็นจำเลยในคดีฆ่าหลานตัวเองนั่นคือโอกาสใช่ไหมที่คุณฉวยเอาไว้ คุณใช้คำว่าโอกาส โอกาสในการตกเป็นจำเลยในคดีฆ่าเด็ก แปลกดีเนาะ แล้วคุณบอกว่าถ้าเป็นใครที่ทำอย่างนั้นจริงๆมีโอกาสนี้แล้วได้ทำจริงๆเนี่ย จะต้องมีอะไรที่อยู่ในใจจะไม่ปลอดโปร่ง นั่นก็คือคำตอบที่ทำไมพวกคุณถึง วิ่งสแกนกรรมกันน่าดู พวกคุณถึงพยายามที่จะสร้างสมบารมีเพื่อแก้กรรมตรงนั้นกันน่าดูน่าชม พยายามที่จะอ้างว่าฉันทำบุญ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 ฉันสะสมบารมีเพื่ออะไร เพราะอะไรที่มันอยู่ลึกๆในใจคุณนั่นเองจริงไหมคะ แต่ที่ฉันมีคำถามค่ะ บอกว่าคุณจะตอบได้ ดิฉันอยากถามคุณว่าถ้าให้เลือก ระหว่างไม่ได้รับโอกาสในการตกเป็นจำเลยในคดีฆ่าหลานตัวเอง แล้วอยู่ไม่มีฝาบ้านยากจนต่อไป เมาหยำเปกันต่อไปติดการพนันกันต่อไปเนี่ย คุณเลือกอะไรคะ เลือกจะรับโอกาสเป็นจำเลย หรือเลือกที่จะ ยอมจนยอมอยู่อย่างเดิม โดยไม่เปลี่ยนแปลงอะไรยอมไม่มีฝาบ้านคุณจะเลือกแบบไหน ดิฉันว่าคน รักผลประโยชน์อย่างคุณสองคนผัวเมีย น่าจะเลือกฉวยโอกาสมากกว่าค่ะ หลานตายตายไป กูยอม มีคดีกูยอมเพราะทั้งชีวิต ถ้าไม่มีคดีถ้าหลานไม่ตาย คุณสองคนผัวเมียจะเป็นไอ้ loser ทั้งชีวิตไม่มีอะไรเลยลูกคุณสองคนก็จะได้สันดานแบบพ่อแม่ไม่มีทางมีเลยมันเป็นไปไม่ได้เลยค่ะลูกไม้มันหล่นไม่ไกลต้นหรอก เราก็เห็นอยู่ไอ้ลูกคนเล็กคุณน่ะมันเห็นแก่ผลประโยชน์ยังไง ไอ้ลูกคนโตก็ไม่สนใจไม่เอาใจใส่อะไรใครเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าไม่มีโอกาสที่หลานเสียชีวิตแล้วคุณตกเป็นผู้ต้องสงสัย คุณทั้งครอบครัวก็จะกลายเป็นคนที่ไม่มีฝาบ้านจะอยู่ไปอย่างนั้นเชื่อเลยค่ะว่าคุณจะอยู่ไปอย่างนั้นจนวันตายกันจริงๆโคตรเหง้าสักการะตระกูลวิภาไอเสืออีสาอะไรก็จะอยู่ในสภาพนั้นอยู่ขนำอยู่ในสภาพที่ไม่มีเหี้ยไม่มีหาอะไรเลยเพราะฉะนั้นพวกเห็นแก่ผลประโยชน์อย่างคุณสองคนผัวเมีย เลือกฆ่าหลาน สมมุตินะคะ ถ้าต้องเลือก มีคดีฆ่าหลานเลือกฆ่าหลานให้เกิดคดีแล้วได้ฝาบ้าน ดีกว่าที่จะอยู่อย่างจนตรอกไม่มีเหี้ยไม่มีหาอะไร เพราะพวกคุณ เห็นแก่ผลประโยชน์มากกว่าชีวิตของหลาน